นี่ แวะชนก่อนเลย ผมมีเด็กๆให้กำลังใจด้วยนะเว้ย เปิดคมก่อนเลยนี่นี่นี่
บุรีรัมย์เสียงดังมาก
แล้วเด็กแบบไปเรื่อยอะ
ไม่ไหวอะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเรา
เดี๋ยวเจอสิ่งที่แพงไม่ไหวเลยเหรอ
คือเด็กเขารู้นะ ไอเดียวมันไม่พอใจ ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้
君の虜になってしまえばきっと。
โดนมาลิหอมแก้ม แล้ววันนี้พี่เตรียมแผนอะไรมาอีกไหม ผมไม่บอกใครเนี่ยไม่ไม่มีใครรู้
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล ไม่มีคนรู้ ไม่มีใครรู้อะ
ไม่มีใครรู้
นั่งแดกกันตั้งโต๊ะ
ไม่มีใครรู้
อันนี้ไม่มีคนรู้เลย
วันนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมนี่เดี๋ยวไปคุยกับน้องลิกกี้กันนะ สวัสดีครับทุกคน เปิดคลิปนี้มากับอะไร เอ พี แอล สองพันยี่สิบห้า week แรกนะครับผมเจอกับทีมทารอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกวันพรุ่งนี้นะ บอกให้เลยว่า week เนี้ยดูกันยาวๆเพลินๆนะครับ นี่ก็แวะซื้อของกินให้กับน้องๆหน่อยด้วยผู้จัดการนะโด่งนะไปอันนี้พี่มาทำอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้ครับก็มาดูแลน้องๆครับเป็น manager ด้วยเสบียง
ด้วยอะไร เสบียงนี่ก็จะมีพวก
เยอะเลย
ของทานเล่นเยอะ แล้วก็พวกกงพวกกล้วยหรือรวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอบนตึกครับเดินทางก่อน
ใช่ครับ
มาถึงตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันนี้ก็จะเป็นทัวร์นานาชาตินะครับ ซึ่งมีกฎกติกาไม่เหมือนของการแข่งขันไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะเข้าห้องแข่งได้ต้องแจ้งเรื่องอุปกรณ์ที่จะใช้เข้าห้องด้วย ซึ่งจะแตกต่างจากของลีกไทยนะ เพราะเขาค่อนข้างซีเรียสแบบสามารถเอามือถือเข้าห้องแข่งได้สูงสุดแบบสี่เครื่องอะไรอย่างนี้ปะ
ใช่
ใช่แบบแบบไม่เยอะจนเกินไปหรืออะไรเงี้ยครับ
แท็บเล็ตได้สอง
แท็บเล็ตได้สอง
ซึ่งปรับใหม่
ใช่ทั้งเพราะแท็บเล็ตทีมผมมีเป็นสิบไง นี่ แวะชนก่อนเลย ผมมีเด็กๆให้กำลังใจด้วยนะเว้ย
อะไรนะครับ
ผมมีเด็กๆให้กำลังใจนะเว้ย
ใครครับผม
เด็กโรงเรียนเทศบาลวัดละหาร
เด็กเทศบาล
ใช่ เอฟ ซี ตัวจิ๋วอะยักษ์จิ๋วอะไฮคิวอะ เปิดคมก่อนเลยนี่นี่นี่
บุรีรัมย์เสียงดังมาก
แล้วเด็กแบบไปเรื่อยอะ
ไม่ไหวอะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเรา
เดี๋ยวเจอสิ่งที่แพงไม่ไหวเลยเหรอ
คือเด็กเขารู้นะ
เจอกันแมตช์แรกรับน้องบุรีรอนรู้สึกยังไงบ้างครับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เหมือนแข่งโปรลีกอยู่เลย อยากคนอื่นเขาทีมอื่นเขาเจอนานาชาติกัน เราต้องมาเจอกันเองอีกอะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเต็มที่นะแมตช์แรกสำหรับการแข่งขัน
โอ้ไอ้เหี้ยแบตเหลือหนึ่ง
นะพูดอะไรหน่อย เจอแข่งวันแรกเปิด vlog week แรกเลย พูดอะไรหน่อยแบบเตรียมความพร้อมหรือว่าที่จะมาแข่งกับทีมทารอน
เรียบร้อยหมดแล้วเตรียมความพร้อม
อะไรคือเรียบร้อย
ส่งพี่ท็อปลง แล้วไปเจอพี่โอม
เฮ้ย
<laughs> คุยกันเรียบร้อยแล้ว แก้กันหลายอย่างอยู่
ถามนูนูหน่อย รุ่นพี่ตอนนี้ขึ้นมาดูแลน้องๆในหลากหลายภาคส่วนใช้คำนี้ เข้ามาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็มีนักจิตวิทยาเข้ามาด้วยพูดถึงนักจิตวิทยาหน่อยว่าแบบเข้ามาช่วยอะไรบ้าง แล้วก็ในฐานะที่นุเนี่ยเข้ามานำน้องๆ ดูแลน้องๆในทัวร์นี้เนอะ แบบว่าคิดว่ามีผลอะไรแตกต่างจากเดิมไหมแล้วเราต้องแบบเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็ภาพรวมแล้วนะภาพรวมก็ การสื่อสารที่ดูค่อนข้างลงตัวมากขึ้น แล้วก็การใช้ชีวิต นี่ ตื่นนอนนอนอะไรพวกนี้การซ้อม
การซ้อม เอาเป็นว่าบรรยากาศแล้วก็
บรรยากาศโดยรวมดีครับ
การสื่อสารดีขึ้น
ดีขึ้น
A few moments later.
นี่คือคนที่จะพาเรารับชม เชิญพาเราเข้าไปดูหน่อยครับ ห้องเทคนิคเป็นยังไง สำหรับทัวร์ เอ พี แอล นะครับ นี่
ตรงนี้เรามีลำโพงนะ แล้วก็มีคอมเอาไว้เล่นเกม
คุณแน่นหน่อยหัวนี่ครับ นี่ก็เป็นห้องนะ อ่านหน่อยอ่าน อ่านเขาเรียกว่าสโลแกนของซีซั่นนี้หน่อยอ่ะ
Seize your moment
แปลว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวร้อนมั่ว
โอเคแรกได้ตัวได้ตัวได้ตัวจบได้ ไม่จบเอากลางได้ปะจบกลางจบกลางจบกลาง ก็มีคลิปเหรอสวยโอ้สวย
นำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ครับหนึ่งศูนย์โอเคครับ ไปต่อที่เกมสองนะครับ ปล่อยน้องๆคุยกันก่อน บรรยากาศเกมสองนะครับผม จับตาดูคาสะ
สักพักหลับ หาอีก
กลับไปเข้าเข้าไปแท็ก
เออไปทางนี้ดิไปหาด้วยดิ
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บุรีรัมย์ victory นะ วันนี้ เล่นกันดีมาก
ไหนดิ
น้อง maintain นะของเราเล็กสวย ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ชนะทารอนมาได้ สองศูนย์ นะครับ ก็มาดูบรรยากาศน้องๆกันหลังชนะ
แม่ง ไม่ยอมฝังจดด้วย เหมือนเดิมอ่ะทำเหมือนเดิม
วันนี้เป็นไงบ้างท็อปทารอนชนะมาได้ สองศูนย์ วันนี้
รอ
เปิดสนาม
โถหนึ่งศูนย์แล้วก็รอดูว่าเจอใครพรุ่งนี้ต่อ
วันนี้ทำได้ดี
ดีดี
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลับนะ แข่งเสร็จเรียบร้อย
ไอสาขาไหน สาขาไหน
ศรีนครินทร์ครับ
อืมพูดอย่างนี้
อันนี้คืออะไรไปไปหา อันนี้คือลิกไป
รักษามือมาครับ
ตรงไหนไหน
ที่สมิสมินิติเวชศรีนครินทร์
แล้วปกติใช้มือไหน
ใช้มือนี้
อ๋อคือตอนนี้น้องน้องลิก็คุณแน่นก็ช่วยแนะนำให้ไปรักษาที่นี่พอดี
บุรีรัมย์ครับค่ารักษาหลายหมื่นมาก
ใช่หรอ
ขอบคุณครับ
ไหนขอบคุณแน่น
ยังไม่ได้หักเงินเดือนเขา
โอ้ดูแล
รอบละสามพันสี่พัน
ผมก็เคยผ่านมานะสมัยที่ผมเคยเจ็บแขนก็ได้รับการดูแลจากบุรีรัมย์เหมือนกันนะสมัยก่อนดูแลอยู่เป็นปีเลย
เดี๋ยวพี่แน่นแก่เดี๋ยวผมไปดูแลครับ ตอนนี้พี่แน่นยังหนุ่มอยู่ไงผมเลยยังดูแลไม่ได้
ขอบคุณเหมือนกันครับ วันใหม่นะครับผมวันนี้เจอกับ เอส จี พี นะครับผม ครับแต่ละคนก็เตรียมความพร้อม สำหรับการเจอ เอส จี พี ด้วยกันกินข้าวบรรยากาศก่อนแข่ง <laughs> ครับแล้วก็มาต่อไปฮานาชินะครับแล้วก็นูนุ ปึ๊บแล้วก็ลิกกี้ ปึ๊บ เจอกับ แก๊งอาดม <laughs> ของครับขอถ่ายติดนิดนึง นี่ขอบคุณครับ ไปสู้ๆวันนี้วันนี้ไซออนแพนทอมนะครับผมเจอระดับแชมป์เวียดนามนะครับเราต้อง เอาหน่อย
ไอ้หนูฟรีจัดไอ้หนูฟรีจัดไอ้หนูฟรีไอ้หนูฟรี
มาติดนุนุนั่นเลยครับอยากจะไปดูเหลือเกินครับตรงกลางมาตรงนี้ต่อครับสำหรับทางตัวบุรีรัมย์วิ่งใส่มาแล้วแล้วตอนนี้เวฟซิปก็มาด้วยครับและคานาชิวิ่งเคาะบ้านไปก่อนทีเดนไกมาต่อคิงซารี่มันจะเคลียร์เวฟให้หมดอยู่แต่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าจับไข่มาแบบนี้แล้วเลือดเสียไว้มากมีก่อเกิดขึ้นมาอยู่และด้านหน้าก็หายไปเลยครับตัวของและมีตัวของกวามาต่อแล้วเฟดดีวายมาต่อชุดที่สองมาต่อแล้วครับผมและตรงนี้ทางฝั่งตัวของบุรีรัมย์ก็มาแน่แม่จ๋าครับในจังหวะ
ครับ
ไอดอลอ่ะ เอาเอาอย่างนี้ด้วยโอ้
ตัวก็ โอเคน้องๆมาแล้วครับ สวยมาก อ่ะ โนทำโหดจัดทำสี่ไฟท้ายทำสี่
มามันก็โดนไงเออมันเอื้อมเอื้อมเอื้อมสุดใจอ่ะ
สุดใจไปถึงก็ได้
ก็สำหรับเกมหนึ่งนะครับจบไปนำ เอ จี พี ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมเมื่อกี้ก็ตึงมากนะเพราะว่าอีกทีมก็เล่นปิดแบบว่าโหดมากนะแต่ปิดหลังอย่างเดียวเลยแต่ทีมเราก็ผ่านมาได้นะครับ สุดยอดเล่นกันได้มีสติมีสตังค์มากนะครับผม ไว้เดี๋ยวไปลุยกันต่อเกมสอง
ไปแล้วเอาหน่อยจะไปขอแล้วมีคานาชิมาด้วยกลับมา แล้วกดแข็งไว้ไม่รับ damage ไม่รับ damage ติดมาต่อแล้วด้านบนทิศทิศ
ตายหมดเลยตายหมดแล้วอ่ะ
นี่ไง แอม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 
แอม
ไม่รอดแน่
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้นี่ไง
มันน่าจะฝืนจบว่ะมันน่าฝืนจบว่ะตีมี่มันซื้อเกิดแล้ว
ลิกอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
สวยสวย
ไหวปะเนี่ย
ได้อยู่ลิกยิงฟรีลิกยิงฟรี
มันฝืนจบจัดเลย
นั่นแหละ
ยังวะ
เกินไหมเกินไหมเกินไหมอ้ำเออ
โดนว่ะมันกันไม่ไหว
ใช่ผมไม่ได้ฝากไปไปแต่จะเกิดจากการ
เสียงอะไรว้าวเฮ้ยนิ้วเสียงว้าว เกมหน้าเกมหน้าจบเกมสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะเดี๋ยวยังไงเราไปรอลุ้นกันต่อเกมสามก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Buriram United Esports กดกระดิ่งกดทุกอย่างนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาได้แน่นอนลองกดดูก่อนไม่เชื่อลอง เดี๋ยวจัดให้เจอกันเกมสาม
สวัสดีครับ ผมเป็นคนไทย
เฮ้ย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรขอเฮ้ยเก่งมาก โอ้ได้เหรอเขาทำได้เหรอ เฮ้ย ผมชอบเล่น อาร์ โอ วี
ผมชอบเรียน อ่าผมชอบเรียน อาร์ โอ วี
เฮ้ย
Dễ quá, easy.
เก่งมากอันนี้แวะทักทายเขาหน่อยนะโห นึกว่าคนไทยนะเมื่อกี้เดินผ่านอยู่พูดภาษาไทยก็เลยแวะทักทายแรกๆสักหน่อยนะครับผมเมื่อกี้น่ารักมากไว้ยังไงเดี๋ยวไปต่อเกมสามนะครับอันนี้เก็บมาฝากเพราะเดินผ่านพอดีนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงคนไทยตกใจก็เลยแวะขออนุญาตถ่ายแบบแรกๆสักนิดนึงเอ้ยดูโดนนะเนี่ย
ดูได้นะเว้ยเฮีย
ดูฮะดูฮะ ดูตาย
ไหว
แต่มาจ้ามันมีไม้กาด
พุกมาพุกมาพุกมาปึ้ง
เฮ้ย
ปึ้ง ปึ้ง
เล็กโดน
ไอ้พวกเอ้ย
ไหวปะ
เอ้ย
สกัด
สวย บอกให้ว่ะ
สกัดลิตเติ้ลบอย
สวยเกี่ยวขึ้นมาด้วยนะเว้ย
ปัดดิปัดดิ
เฮ้ยสวย
เออวะ
โอ้โหแม่งมามาเลย
โอ้ย ไฮโน่แรงไง
เอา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 ให้เอาให้เอาให้ชิวชิว ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
เฮ้ยไม่กล้าไม่กล้า
ไม่
เมกาหอยเล็ก
ไม่กล้าไม่กล้า
หอยเล็ก
สั่งรองเท้าสั่งรองเท้านี่
หอยเล็ก เมื่อกี้เดียวเดียวเอาให้นะ ยกมาจ้ามา
เกือบไป
mega kill โดยลิกกี้นะครับผมวันนี้นี่ครับผมชนะมาได้นะด้วยความนิ่งสงบสยบการเคลื่อนไหวนะครับของทีม Buriram United Esports victory อยู่ไม่ไกลนะ สามารถที่จะผ่านพ้นแชมป์ลีก แอล จี มาได้นะครับ
กินฟรีเป็น mega kill
เป็นไงบ้างนุนุวันนี้ตึงไหมทีมเขาเหนียวนะ
ตึงครับ
เล่นกัน late ทุกเกม เป็นยังไงบ้างสำหรับลิกกี้ที่วันนี้ได้ mega kill แรกและเป็น mega kill แรกในทัวร์นาเมนต์ เอ พี แอล สองพันยี่สิบห้า ด้วย
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ชงให้ครับ
ได้แล้วเป็นไงบ้างในเกมวันนี้
ก็ตึงครับเขาเล่นกันดีมาก
พูดอะไรเกี่ยววันนี้นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าน้องๆทำได้ดีแล้วก็เห็นว่าน้องๆอ่ะเขาบอกว่าอยากจะชนะ สองศูนย์ เพื่อวันหยุดกัน
ชนะสองศูนย์เมื่อวันหยุด
กัน
ยังยังไม่หยุด
ยังไม่หยุด
เออรอสามศูนย์ก่อน
อ๋อ สามศูนย์ แล้วจะมีวันหยุดให้น้องๆวัน
ใช่ใช่ วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดๆหน่อยๆแต่ก็
มาต้อง
ผ่านไปด้วยดี
ใช่ปะล่ะ
แต่ก็ผ่านไปด้วยดี
รู้รู้กันอยู่
วันนี้
ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้
君の虜になってしまえばきっと。
โดนมาลิถอมแก้ม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอีกแล้วนะครับผม week นี้
วีคนี้
ก็ฝากติดตาม week หน้าต่อด้วยเป็นกำลังใจ
วันนี้ดีกว่าเรียกว่าวันนี้ดีกว่า
วันนี้ก็มันถือว่า week ไหม เพราะว่าแข่งอีกทีอาทิตย์หน้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเชียร์เราแล้วก็ฝาก Comment กันเยอะๆด้วยนะครับ ให้กำลังใจน้องๆด้วย วันที่สองเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนมากับ week ใหม่นะครับ วันนี้ก็ต้องเจอกับ อี เอ นะนี่เลย ผมเดาว่าคันนี้แน่นอนนะ มาดักรอ standby รอรับน้องๆละเดานะ ถ้าเปิดมาเป็นคนอื่นก็ขอโทษด้วย เฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่ รถตู้เหมือนกันนะ แต่คนนั่งไม่ใช่ทีมเรานะ ตากล้องบอกผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยไม่คันแล้วไม่คันแล้วไม่คันแล้วลุ้นลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ ถึงจะผิดพลาดทางเทคนิค แต่ก็เรายังลุ้นนะ เอาใหม่นะ เราเนียนใหม่ ทุกคนลืมภาพนั้นไป นี่นะครับผมมารอน้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช่แน่นอนคันนี้สีขาวสว่างจ้ามีออร่าอย่างนี้ ทีม Buriram United Esports แน่นอนนะครับผมวันนี้มาดูกันว่าออร่าจะออกมาจากรถคันนี้หรือเปล่า แคมป์เขาเรียกว่าแคมป์รอทีมบุรีรัมย์ดูจากธงดูจากเชิงนั่นแน่จำได้พี่พัดอย่างนี้ มาพร้อมกับพายุแน่นอนพอพี่พัดเขาพัดแล้วนี่เปิดประเดิมมาด้วยคนแรกครับ offlane ครับ เปิดก่อนแล้วก็ตามด้วยป่า อะไรเนี่ยทรงนี้อ่าตามด้วยน้องเดียวนะโรมี่ต้องตามตัว damage ตามมาทีหลังนะนี่ตัว damage เดิมนะได้ครับอ๋อมาพอดีพร้อมกันทีมเวิร์กจัด
ห้าสี่
เป็นไงบ้างครับ
วันไหน
เย้มีแล้วด้วยเหรอ มาถึง
ดีครับ
เป็นไงบ้าง เมื่อวานพักผ่อนเพียงพอไหมครับผม
เดี๋ยวพอครับ นอนสองชั่วโมงครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาดี
เจ็ดชั่วโมงครับ
นอนเจ็ดชั่วโมงทำแผนมาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
วันนี้ก็เจอกับรุ่นใหญ่ เพราะว่าเราเจอรุ่นใหญ่เยอะนะ
ใช่
แชมป์เวียดนาม แชมป์ไทย
จะไปเจอแชมป์ จี เค ต่อ
โอ้โห เรียกว่าจะผ่านศึกนี้ไปให้ได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย ถึงห้องที่เดิมเรียบร้อย ทาง อี เอ ก็กำลังเซิงข้าวกันอยู่นะครับ เซิงเหมือนเราเป๊ะว่าเขากินอะไรทำไมถึงเก่งขนาดนี้ต้องแอบดูนะแอบดู ก็บรรยากาศก่อนแข่งนะครับ อี เอ กับบุรีรัมย์ก็กินข้าวแข่งกันนะผมได้ข่าวมาว่าคุณไปเข้ายิมแต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณอ้วนขึ้น
พูดจริง
จริง
สาระ
คุณลองเช็คดูดิอ่าผอมลงผอมลงก็ได้ผอมลงก็ได้อ่ะคนดูเป็นกำลังใจอ่ะคนดูช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากน้องปอเข้ายิมมา กล้ามฟิตกล้ามแน่น <laughs> งอนแล้วน้องงอนอุ้ยมีรุ่นใหญ่มา
เบาๆนะ
พี่อะเตรียมตัวอะไรมาเล่นบ้าง ผมอยากรู้ตัวหนึ่ง
ปลาไหล
โอ้ยปลาไหล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า stack มาไหนที่เก็บมาแบบ
เก็บเจอเกมยาววัวสองชั่วโมงเจอไหม
โอ้ยดูดิ โอ้โห ดูโค้ชระดับแชมป์นวดไหล่ให้ คือใครจะมีบุญวาสนาแบบผม ไม่มีแล้ว ขอบคุณครับพี่ตาย แล้ววันนี้พี่เตรียมแผนอะไรมาอีกไหมผมไม่บอกใครเนี่ยไม่ไม่มีใครรู้
ไม่มีคนรู้ ไม่มีใครรู้
ไม่มีใคร
แดกกันตั้งโต๊ะ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีคนรู้เลย
นี่ครับก็ระหว่างรอแข่งนะครับ สิบเก้า นาทีก็มาอยู่กับน้องปอนะ ขอสัมภาษณ์ปอนิดนึงนะครับ วันนี้ก็วันนี้ก็กำลังจะเริ่มแข่งกับ อี เอ แล้วนะครับ น้องปอก็ขอ สามคำหน่อยไหมให้สำหรับการแข่งขันวันนี้
ชนะเหอะ ขอ
นี่สี่คำเลยนะ แล้วก็เออพอดี
ไงเราถ้าเราจะเป็นแชมป์เราต้องห้ามกลัวสักคนดิใช่ไหมนุเราห้ามกลัวสักทีม
ไม่ ขอทีมตัวเอง
ไปขอไอ้นี่ไปขอไอ้นี่ไป
นี่ขอคนแบก
ชนะชนะจะได้กลับบ้านไปตัดผม
นี่เป็นไงบ้างสำหรับอาทิตย์ล่าสุดที่ได้เป็น Team of Swiss State กับน้องเดียว
ได้ได้ไงครับ
โอ้ยทำไมอะคนข้างหลังโค้ชหัวเราะ
วันนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี นุ
ผมไง
โอเค
เย้ก็หลังจากที่มีนักจิตวิทยาเข้ามาในทีมก็อยากจะสอบถามคุณคุณแดเนียลละกันว่าหลังจากเข้ามาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องๆ Buriram United Esports อาร์ วี ว่าน้องๆน่ารักไหมแล้วก็เข้ามาช่วยเสริมด้านไหนๆให้กับน้องๆบ้าง
น้องๆ แล้วก็พี่ๆ นะฮะพี่ท็อปด้วยก็น่ารักทุกคนเลยเอ่อรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีมีความมุ่งมั่นมากตั้งแต่แบบ ก็ก่อนที่ผมเข้ามาอีก แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็คือเหมือนช่วยให้เออเขาได้มีความสื่อสารมากขึ้นในทั้งทั้งการซ้อมแล้วก็หลังการซ้อมคืออยากให้เปิดโอกาสให้เขาได้แชร์ความรู้สึกแชร์ feedback ให้กับซึ่งกันและกันมากขึ้นเพราะรู้ว่าสิ่งนี้แหละเวลาเขาได้คุยกันอ่ะเขาจะได้รู้ว่าเพื่อนต้องการอะไร และเขาควรจะต้องพัฒนาอะไรด้วย ก็คืออยากจะสนับสนุนการสนทนาให้มากขึ้น
ขอบคุณมากครับ ก็หาระบงระบบเข้ามาช่วยเสริมให้กับน้องๆเพราะเห็นเห็นก็จะมีวิธีการในการเตรียมความพร้อมก่อนแข่งอ่ะที่เพิ่มขึ้นยังไงก็ขอบคุณคุณแดเนียลมากนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ Buriram United Esports แล้วก็โค้ชจิตวิทยาแดเนียลด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็เตรียมพร้อมเซตเรียบร้อยนะครับ วันนี้มีโค้ชนักจิตวิทยามาด้วยนะ แล้วก็มียองด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ เป็น combo สามประสาน ส่วนอีกทีมหนึ่งโอ้โห ความพร้อมเขามาเต็มนะดูแต่ละคนเข้มๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น ปูจานลองไม้หรือปิจูนะครับ แล้วก็เนแกนนะ <laughs> ยิ้ม นี่เขาบอกว่ามองตาผมไว้ ระวังผมจ้องจะเล่นทีมคุณอยู่ นี่นุนุเข้าห้องแล้วนะครับ ก็น่าจะทำการ บูมพูดคุยก่อนแข่งกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรกันบ้าง แล้วก็พูดคุยปลุกกำลังใจกันให้กับเพื่อนๆ ให้พร้อมสำหรับการแข่งขันมากที่สุด
มองภาพรวมเยอะๆนะมองภาพรวมมองภาพรวม
อย่าลืมหายใจด้วยนะ
เจ็ดนาที
หายใจด้วย
หรือว่ามา
สามสองหนึ่ง
ลิตเติ้ลบอยมีเกาะไทยเกิดมาแบบนี้ก็น่าจะทำได้นานอยู่นะพี่ชู น่าจะถูกเรียกช็อกแบบนี้ไม่ทันได้กดอะไรเลยสำหรับทางฝั่งของพี่ชู แล้วน้องแบงค์เข้าไปติดกลางโด่งโดนยกมาต่อฮะโดน shutdown ไปตรงนี้เสียกอสเยอร์แบบการันตีให้กับบุรีรัมย์แน่ๆครับ
ผมว่าลานยากพี่
ปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วจบเถอะขอร้อง ขอร้องตัวนี้จบ
แต่ตัวนี้ได้พบกันยังไงครับ
อย่าเมอ ขอร้องอย่าเมอเว้ยจบเว้ย
เฮ้ยแต่ฟอร์เรนมันไม่มีเกิดแล้วปะ มันไม่มีเกิดแล้ว หรือมันจะสับของ
โอ้ยเสียไป
เฮ้ย แปะ ว่าเว้ย
ดูกูหน่อยนะ
เอ้า
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบชัวร์จบชัวร์จบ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 แล้ว โดนแก้
ไม่ไม่ทำ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อาจจะไปค้ำให้ก็ได้ไม่เห็น บ้าดิ ท็อปท็อป
อาจจะมีเรียงรายบุคคลด้วยนะเพราะพี่พูดแบบเจาะจงแต่ละคนด้วยนะ
เออ โตโร่ถึกยังอะ
เห็นแล้ว คุณนึกว่ามีการตี
สวยน้อง นี่แหละเน็ตโคเมน คอเรนครับหมดผ่านเกมหนึ่งมาได้นะครับ เจอ อี เอ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อเกมสอง
เป็นจริงแล้วนะเว้ย
ไปไปต้องดี
ไม่คอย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 
เขาป้องกันไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่ามีพลิกผันไม่น่ามีพลิกโผอะไรครับเป็นเดียริน่าเลยครับที่เข้าป้ายครับตามมาตีเสมอได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ
จบเกมที่สองนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง โอ้สกัดมา สกัดออฟนะครับมูลาดป่า เจอกันเกมสาม
ตรงกลางสไตล์ไหนต่อยกผ่านทางฝั่งทางซ้ายแต่ว่าน้องแบงค์แทงพุ่งเข้ามาเจอในฝั่งของนูนูโดนยิงอยู่ยังไม่ตายสุดท้ายเพราะว่าแลกตัวของเกิดได้เดินมาด้านหน้าตรงนี้ลิกกี้ยิงฟรีอยู่เดี๋ยวพี่เอกโดนตัวทางดีเจมาเยอะเหมือนกันไอ้สวายเข้ามาถึงตัวโดนยิงไปแบบนี้แล้วทางฝั่งของลิกกี้ที่สับเกาะเกิดขึ้นมาได้อยู่ไอ้สวายโดนตบจากฝั่งเจมี่แข็งเหมือนกันรอจังหวะจะเล่นอยู่ตรงนี้แล้วอุปกรณ์เยอะกันมากๆเลย
ลิกกี้พอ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 ตาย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 ตัวเหลือเปอร์เซ็นต์นี้รอด
ลิกกี้นี้ ไปฉี่กันไปฉี่
พยายามจะยื้อที่สุดแล้วแต่ว่ามันไม่เพียงพอคลิปไหลเข้ามาตรงนี้แล้วเป็นบุรีรัมย์ United Esports ครับขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้สองต่อหนึ่งเกมครับ
เล็ก รถถังรถถังเมืองชน
ดูวิปเล่นดี ยอดสุดยอด
จบโลกโหจัดโหจัด
พวกมันเข้าไปตายแบบชนะแล้วไอ้เนี่ยแม่ง
ทันปะ
พี่นาพี่นา
วัด
ไล่ได้
ไอ้นี่ก็จัด
มาดิ
เฮ้ยไอ้นี่ร้านได้ไงวะ ใจร้านได้ หยุดกี่วันนะกี่วัน ไป หยุดน้องสวยจัดเป็นไงบ้างน้องรัดก็ได้ด้วยไฮยาเตะตัวที่รัดง่ายที่สุดในเกม
ตัวโกง
ตัวโกง
ตัวบักตัวบักตัวบัก
รูดได้พูดถึงไฮยาลิกี้หน่อย
ก็พี่ชายผมอ่ะก็แบบตัวละครตัวเมียพี่ผมอ่ะต้องให้โชว์กันหน่อย
ไฮยาเตะมันเกิดมาเพื่อลิกกี้
ใช่ครับเกิดมาพี่พี่ผมนะฮายาเม็ดส้มนะครับ
พูดอะไรหน่อยวันนี้ชนะ อี เอ มาได้เหมือนได้ rematch นะเออ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ล้างแค้นจากรอบที่แล้วครับที่แพ้ในรอบที่แล้วก็ ขอไปก่อนนะครับรอบแพ้
นี่อันนี้คือเราได้เข้ารอบแปดแล้ว
ใช่ครับแล้วเข้ารอบแปด
พูดอะไรหน่อยสำหรับน้องๆที่จบ สามศูนย์ มาได้แล้วก็แบบชนะทั้งลีกแชมป์ลีกของ แอล จี แล้วก็ลีกของ อาร์ พี แอล แบบว่าถือว่าเป็นงานหนักเลยนะ เจอบอส
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเชียร์ครับ ก็เดี๋ยวรอกันรอบแปด
และน้องๆทีมตัวเองฝากอะไรหน่อยไหม
ก็เล่นดีครับวันนี้
โดนตบไหมวันนี้
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนตบวันนี้
วันนี้เล่นดีวันนี้เล่นดี เล่นดีทุกคน
ก็ผ่าน อี เอ มาได้เป็นไงบ้างก็ถามความรู้สึก
พอรอบแปดแล้วได้พัก
ก็คืออันนี้คือถ้าเข้ารอบแปดเราก็ไม่ต้องแข่งต่อวันศุกร์เราก็เลยได้พักเยอะกว่าคนอื่น
ก็ได้พัก
ได้ก็วันที่น้องพักผ่อนก็อย่าลืมไป
ตายเพราะมาพักวันนี้แหละ
ได้แต่ว่าชนะปุ๊บได้พักเยอะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวยังไงฝาก
หนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
ฝากฝากอะไรหน่อยถ้าคุณไปสตรง stream เนี้ยฝากฝากอะไรไหม ฝาก donate อะไร
อ่าไม่มีเหมือนกันครับ
ฝากอะไรถึงน้องๆ หรือเปล่าหรือแฟนคลับ
ดีใจมาก ๆ เลยครับ น้อง ๆ วันนี้แบบถึงแม้ว่าเกมมีแพ้ แต่ว่าก็ reset ตัวเองได้เร็วมาก ยัง lock in เหมือนเดิม แล้วก็สื่อสารกันได้อย่างดี เชียร์น้อง ๆ เต็มที่ครับ ฝากเชียร์ตามด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมนี่เดี๋ยวไปคุยกับน้องลิกกี้กันนะ วันก่อนเนอะที่แข่งไปก็ได้รู้ว่าลิกกี้เนี่ยก็ไปดูแลข้อมือมาเพราะว่าผมว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าลิกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ฟรีทุกอย่างด้วยอะไร
เบิก
บอกหน่อยได้ไหม
เบิกประกันเมืองไทยครับ
เมืองไทยอะไร
เมืองไทยประกันชีวิต
นี่ก็คือเพิ่งรู้
ดูแลชีวิตคนไทย
ใช่แล้วก็ดูแลค่าใช้จ่าย cover ของลิกกี้ทั้งหมดก็อยากจะให้ลิกกี้ฝากถึงวันนี้หน่อยว่า
นะครับ
สามคำให้กับทีมบุรีรัมย์และ สามคำให้กับเมืองไทยประกันชีวิต
สามคำให้กับทีมเก่งมากครับคำให้กับเมืองไทยก็ขอบคุณครับ
นี่ก็
บอกโอเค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 โอ
อ่าขอบคุณครับ
แล้วสามคำครับแกขอบคุณครับ
เคโอเคโอเคภาษาไทยไม่แข็งแรงมาเลย
บอกเขาหน่อยวันนี้ วันนี้ในคลิปนี้ก็จะมีกิจกรรมของเมืองไทยประกันชีวิต
พิมพ์สามคำร่วมลุ้นกิจกรรมเมืองไทยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้น้องอีกทีหนึ่งก็
โอเค
พิมพ์สามคำใต้ Comment คลิป vlog ทีมบุรีรัมย์นะครับ ร่วมลุ้นรางวัล เดี๋ยวยังไงก็รอประกาศใต้คลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างพิมพ์สามคำแล้วก็แฮชแท็กที่สำคัญคือแฮชแท็กเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ดูแลลิกกี้ขนาดนี้ ก็ทีนี้ก็เมืองไทยก็จะมาดูแลทุกคนต่อนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่สนับสนุนกัน ไลค์และก็ Comment กันเยอะๆนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูมาจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะรวมกัน สาม แมตช์เลย เจอทารอน เอช จี พี แล้วก็ทีม อี เอ นะครับ เราก็ผ่านมาได้ด้วยดี ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูมาจนจบก็ฝากเชียร์ทีม Buriram united Esports ต่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หลังวันที่ สิบ เจอกัน บ๊ายบาย
คนนี้ต่อยได้คนตะกร้อต่อย